สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะมือสองนะคะ เน้นไปตามสภาพค่ะทุกท่าน ราคาเบาๆนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โตโยต้าไทเกอร์ รถปี สองพัน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ขับขี่สบายใช้งานได้ดี พวงมาลัย power ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่านขับขี่ทางใกล้ทางไกลเดินทางกันได้นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ สีภายนอกไม่สวย รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยค่ะ ไปตามสภาพตามราคา ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ รถขับขี่ดีค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อดูรถทดลองขับตัวจริงกันได้นะคะ รถอยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นัดหมายล่วงหน้าและสอบถามเพิ่มเติมเน้นติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อกันได้โดยตรงค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ